เพียงแค่ดูคลิปนี้ให้จบแล้วนำไปฝึกตาม ทุกคนจะสามารถขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เกียร์ธรรมดาแบบมีคลัตช์ได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่า ซูซูกิ กิสเตอร์ เอส เอฟ คือรถมอเตอร์ไซค์มีเกียร์อีกรุ่นหนึ่งที่สามารถขับขี่ได้ง่าย และยังใช้ระบบเกียร์แบบ หก สปีด ซึ่งใช้เทคนิคการเปลี่ยนเกียร์แบบเดียวกับรถระดับซุปเปอร์ไบค์เลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถขับขี่ suzuki กิสเตอร์ เอส เอฟ คันนี้ได้ ก็จะทำให้สามารถต่อยอดไปขับขี่รถที่มีระดับสูงกว่านี้ได้นั่นเองฮะ ด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงเลือกเอารถรุ่นนี้มาใช้สอนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบเกียร์ธรรมดาในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปฝึกขับขี่จริงนะฮะ เรามาทำความเข้าใจกับระบบเกียร์กันก่อน ซึ่งหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เกียร์ธรรมดา ก็คือการเปลี่ยนเกียร์นั่นเองครับ ถึงเรื่องนี้จะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับนักขี่มือใหม่ที่ไม่เคยขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ถ้าทุกคนรู้วิธีที่ถูกต้อง การเปลี่ยนเกียร์มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะฮะ รถที่ใช้ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดานั้น คุณจะต้องลดคันเร่งเพื่อเบารอบเครื่องยนต์ บีบคลัตช์มือเพื่อปลดปล่อยเครื่องยนต์จากระบบการส่งกำลัง จากนั้นค่อยปรับคันเกียร์จากเกียร์ว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเปลี่ยนเข้าสู่เกียร์หนึ่ง ก็ให้ใช้ปลายเท้ากดคันเกียร์ลงไปครับ หลังจากนั้นให้เราคอคันเร่งและค่อยๆปล่อยคลัตช์ออก หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเพิ่มเกียร์ให้สูงขึ้นนะครับ จากเกียร์หนึ่งไปสู่เกียร์สองเนี่ย ก็สามารถทำได้เหมือนกับขั้นตอนแรกเลยนะครับแต่เปลี่ยนจากการกดคันเกียร์ลงเป็นกระดกคันเกียร์ขึ้น การเพิ่มเกียร์ไปเกียร์สาม สี่ ห้า หก ก็ต้องกระดกคันเกียร์ขึ้นเช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนเกียร์ให้ต่ำลงจากเกียร์หกลงมาเกียร์ห้า ก็สามารถทำได้โดยการลดคันเร่ง กำคลัตช์และใช้ปลายเท้ากดคันเกียร์ลง เร่งเครื่องในขณะที่ปล่อยคลัตช์มือในเวลาเดียวกันโดยคลัตช์จะทำหน้าที่ส่งผ่านแรงบิดจากเครื่องยนต์ไปสู่ระบบส่งกำลัง การเร่งเครื่องที่เหมาะสมจะช่วยป้องกันเครื่องยนต์สะดุด ส่วนคันเกียร์เนี่ยเราก็จะใช้เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นั่นเองครับ เบรกหน้าจะอยู่ด้านขวาของคนขับ ส่วนก้านคลัตช์ก็จะอยู่ที่ด้านซ้าย เพื่อให้เข้าใจการทำงานและการปล่อยคลัตช์ที่ไม่ทำให้เครื่องยนต์ดับนะฮะ เราอาจจะลองซ้อมดูก่อนได้นะครับ ด้วยการหาพื้นที่ว่างๆครับ แล้วทำการกำคลัตช์หลังจากนั้นให้ใช้ปลายเท้ากดคันเกียร์ลงเพื่อเข้าเกียร์หนึ่ง แต่ในครั้งนี้เราจะยังไม่ใช้คันเร่งนะครับ ให้เราค่อยๆปล่อยคลัตช์และทำให้รถสามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องใช้คันเร่งก่อน อย่างในคลิปนี้ก็จะเห็นว่าผมสามารถออกตัวและปล่อยคลัตช์ออกได้หมดเลยนะฮะ โดยที่ไม่ได้ใช้คันเร่งช่วยเลยนะครับ แต่ใช้เทคนิคการค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกแทน ฝึกแบบนี้ให้คล่องๆก่อนครับ เมื่อเคยชินและจำระดับการปล่อยคลัตช์ได้แล้ว การใช้คันเร่งช่วยในการออกตัว ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทีนี้ก็ได้เวลาของการฝึกขับขี่จริงแล้วครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ขึ้นไปคร่อมบนตัวรถเลยครับ จับให้นั่งสองข้าง แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ ในขั้นตอนนี้คุณควรติดเครื่องยนต์ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะฮะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงตำแหน่งเกียร์ว่างด้วยสัญลักษณ์ตัว N หลังจากนั้นให้กางนิ้วออกไปกำคลัตช์และเบรกครับ โดยการกำคลัตช์นะฮะ เราอาจจะใช้ สอง นิ้วหรือ สี่ นิ้วก็ได้ครับ
ขึ้นอยู่กับการตั้งก้านคลัตช์และความถนัดของแต่ละคนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้นิ้วสี่นิ้วในการกำคลัตช์นะฮะ
หลังจากนั้นกำคลัตช์ให้สุดเลยครับ และเข้าเกียร์หนึ่งด้วยการตบคันเกียร์ลงหนึ่งครั้ง ในรถรุ่นใหม่ๆอย่าง Suzuki กิสเตอร์ เอส เอฟ จะมีตัวเลขแสดงตำแหน่งเกียร์ที่ชัดเจนนะฮะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยหน้าจอก็จะแสดงตัวเลขเป็นเลขหนึ่งแทนตัว N หลังจากนั้นให้เราค่อยๆเร่งเครื่องครับ แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกอย่างนุ่มนวลอย่างที่เราเคยฝึกในช่วงก่อนหน้านะฮะ จนกระทั่งรถจักรยานยนต์เริ่มเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆ หลังจากนั้นเราจึงเริ่มเร่งเครื่องเพิ่มขึ้น และปล่อยคลัตช์ออกจนสุด ถ้าเกิดว่าในเวลาที่เราไปขับขี่บนถนนจริงนะครับ แล้วเกิดรถดับขึ้นมานะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าเกิดมีรถอยู่ข้างหลังนะครับ เราอาจจะส่งสัญญาณมือเพื่อขอโทษรถคันข้างหลังก่อนนะฮะ แล้วค่อยทำการเข้าเกียร์ว่าง แล้วกลับมาสตาร์ทรถใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเข้าเกียร์หนึ่งได้แล้วนะฮะ ในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มเกียร์ให้สูงขึ้นนะครับ ก็ให้ทำเหมือนกับตอนที่เข้าเกียร์หนึ่งครับ คือเบารอบเครื่องยนต์บีบคลัตช์ให้สุด และเปลี่ยนเกียร์ให้สูงขึ้นด้วยการงัดคันเกียร์ขึ้น จากนั้นจึงเริ่มเร่งเครื่องแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ถ้าเกิดรถแล่นด้วยความเร็วเราอาจจะไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์เยอะ แต่ถ้าเกิดว่ารถวิ่งช้า เราอาจจะต้องเลี้ยงคลัตช์ไว้ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้รถดับ โดยคุณจะสามารถเปลี่ยนเกียร์ให้สูงขึ้นเรื่อยๆได้ โดยการงัดคันเกียร์ขึ้นเรื่อยๆ โดยการงัดคันเกียร์ในครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นการเข้าเกียร์สอง การงัดคันเกียร์ครั้งที่สอง จะเป็นการเข้าเกียร์สาม การงัดคันเกียร์ขึ้นไปเรื่อยๆ จะเป็นการเพิ่มเกียร์ขึ้นไปจนครบตามจำนวนเกียร์ที่มี อย่างใน Suzuki กิสเตอร์ เอส เอฟ จะสามารถงัดขึ้นได้ถึงเกียร์หกเลยนะฮะ ทำให้ตัวรถมีความเร็วสูงสุดมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว หากคุณเข้าเกียร์ผิดไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่ารถจะไม่เกิดความเสียหาย หากว่าคุณเร่งรอบเครื่องยนต์ให้มีความสัมพันธ์กับตำแหน่งเกียร์ที่เข้าอยู่ ส่วนการลดตำแหน่งเกียร์ให้ต่ำลง ให้เริ่มจากการผ่อนคันเร่งกำคลัตช์ให้สุดแล้วตบคันเกียร์ลงหนึ่งจังหวะเร่งเครื่องให้สัมพันธ์กับความเร็วที่ใช้อยู่แล้วปล่อยคลัตช์ออกเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณต้องการจะหยุดรถให้นิ่งให้เข้าเกียร์ว่างครับโดยเกียร์ว่างเนี่ยจะอยู่ระหว่างตำแหน่งเกียร์หนึ่งและเกียร์สองบนคันเกียร์คือถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่งนะครับให้งัดคันเกียร์ขึ้นเบาๆครึ่งหนึ่งครับเพื่อเข้าเกียร์ว่างในจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดคุณงัดคันเกียร์ขึ้นแรงเกินไปนะครับจะกลายเป็นเกียร์สองครับและถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์สองแล้วต้องการจะเข้าเกียร์ว่างนะฮะก็ให้กดคันเกียร์ลงเบาๆครึ่งหนึ่งครับซึ่งในจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดคุณกดคันเกียร์ลงแรงมากเกินไปเนี่ยก็จะกลายเป็นเกียร์หนึ่งนะฮะแต่ไม่ต้องกังวลไปครับว่าจะเข้าเกียร์ผิดเพราะใน กิสเตอร์ เอส เอฟ นี้จะมีตัวเลขแจ้งตำแหน่งของเกียร์ด้วยทำให้คุณสามารถเช็คตำแหน่งของเกียร์ได้ตลอดเวลา สำหรับคนที่สนใจ Suzuki กิสเตอร์ เอส เอฟ รถที่ผมนำมาใช้ในคลิปนี้ก็สามารถไปดูคลิปรีวิวรถรุ่นนี้ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าสี่สิ่งที่ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้ คือเวลา ชีวิต มิตรแท้และเลขอั้นโอเคครับผมยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ